สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมื้อนี้ช่องนี่นี่ Channel จะมาพาพี่น้อง เบิ่งการจับคู่เลขล่างของหนุ่มไทยเนาะค่ะพี่น้องก็มาถึงเลขจับคู่แล้วค่ะพี่น้อง ที่นี่ก็จะเริ่มเลยเด้อค่ะพี่น้อง ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี่นี่ Channel ด้วยนะคะ ค่ะมาเบิ่งเลขจับคู่ข้างล่างของหนุ่มไทยเลยค่ะพี่น้องว่าเพิ่นจะได้ตัวใดค่ะ
นี่ก็จับ จับคู่ จับคู่ จับคู่
จับคู่ล่าง
จับคู่ล่าง คือเลขเลขจับคู่มาให้นี่ก็เป็นเลขที่คำนวณจากสูตร สูตรจะมีอยู่สี่สูตร นะ สี่สูตรที่เฮามาจับคู่มันก็สิได้จังซี่ล่ะนี่ ก็มี
สี่สูตรนี่ก็จะบ่ได้นำเสนอแม่นบ่ค่ะ คือ คือเอามาให้เบิ่งเลยแม่นบ่ค่ะ
แมนจับมาให้เลย
เพราะว่ามันจะมันจะยาวแล้วก็ย้าน เอฟ ซี สับสนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจับรวบสี่สูตรมาเลยค่ะพี่น้อง
จับคู่ให้ เพราะว่าอีกคัดเด่นกับอีกคลิปรุ่น
ค่ะ คัดเล่นก็อีกคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง มื้อมื้อนี้ก็เอาจับจับคู่ไปซะก่อนค่ะ คือคัดเด่นเนี่ยก็คือการสรุปเนาะค่ะ จังพี่น้องจังรับชมเนาะค่ะเนาะ
นะแล้วก็มีแปดสอง แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า สองห้า สี่ห้า หกสอง หกสี่ หกห้า หกเก้า ก็ได้อยู่สิบสองชุด เลขล่าง จับคู่เด่น จับคู่กระจากสูตรที่เฮาใส่อยู่ประจำนั่นละ สูตรที่เฮามักจับคู่เด่นให้นี่ก็เลย เพราะว่าจับใส่เลขอาจารย์ที่เพิ่นส่งมาให้ นะ เลขที่อาจารย์เราส่งมาให้มันก็มี
ของอาจารย์ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ได้ไหมนี่นี่ของอาจารย์เลขของเพิ่นมันจะมีเลขติดของเพิ่นจะมี
เลข เลขติด
สอง มี สี่ มีห้า มีเก้า นี่คือเลขติด
ของอาจารย์เพิ่นส่งมา
แมน เลขเลขเลขติดนี่ เนี่ย ตัวนี้
ค่ะ อันที่นี่เพิ่นได้เลขติดของอาจารย์เพิ่นมาแล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วของเฮาก็จะได้ สามตัวมี ห้าหกเจ็ดแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ก็เอาสองสี่ ห้าเก้าไปประกบเลยค่ะพี่น้อง ที่นี่ของอาจารย์เพิ่นนี่เพิ่นก็ได้สี่สูตรเพิ่นมาคัดเด่นก็เลยจะได้บ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของเพิ่นนี่เพิ่นคัดดีแล้วค่ะสิบสองคู่นี่ ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นคัดเด็ดมาแล้วทั้งสี่สูตรนี่ มีของอาจารย์เพิ่นประกบนำมีของเพิ่น นำจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็เอามาผสมผสานกันแล้วก็คิดเด็ดๆออกมาก็ได้สิบสองคู่ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นนี่ล่ะค่ะ ค่ะพี่น้อง
อยู่ในนี้ละเนี่ย
ก็เลขเลขสิบสองคู่ก็อยู่ในนี่ล่ะค่ะข้างล่าง
อืม
พี่น้องฝันฝันดีหรือว่าได้มาจากอาจารย์ท่านใดที่
ก็เป็น
ตรงกันนะคะก็คัดเป็นเลขเด่น นำไปจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยค่ะพี่น้อง
อืมก็เด่นคัดเด่นมันก็สินะก็เลขติดก็อยู่นำกันนี่ล่ะก็อยู่ในอันเดียวกันนี่เลยนี่ มาก็อยู่นี่ล่ะ ออกอยู่ในนี่เลขสิบสองชุดนี่ล่ะ ก็ไว้ถ้ารอสรุปเด่น อืม
สรุปเด่นมื้อใดค่ะ
ก็ บ่น่าจะเกินสองสามมื้อนี่ล่ะก็เบิ่งก่อน
มันคือโดนแท้มันสิบ่ไปตรงกับเลขดังเพิ่นอีกบ่ มันสิหาซื้อได้บ่ มันสิบ่อั้นก่อนบ่คะ
ก็บ่น่าจะตรงนะ หรือสิตรงอยู่ก็บ่ทันรู้ล่ะก็สรุปมันก็สรุปเร็วหลาย ก็สิบ่ได้เด่นนะสรุปจั่งมื้ออื่นนี่ก็คือสิบ่ทันดอกมื้ออื่นนี่
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใจเย็นเย็นแหมค่ะ บ่ได้รีบร้อน เพิ่นก็ย้านของเพิ่นหลุดเนาะเพิ่นก็อยากให้มันถูกแหมค่ะ
ก็ย้านมันหลุด เอฟ ซี ก็สิเสียโอกาสซื่อๆอืม
ค่ะ เพิ่นก็อยากให้มันถูกให้มันได้ตรงตรงเด๊ะๆเลยแหมค่ะ เพิ่นก็บ่อยากด่วนสรุป เพราะว่าเพิ่นอยากคัดเน้นเน้นเด็ดเด็ดซะก่อนแหมค่ะพี่น้อง ถ้ารีบร้อนไปว่า โอ๊ย มันสิตรงกับเลขผู้อื่นจั่งซี้ เราก็สิพลาดโอกาสนะ เพิ่นก็อยากได้เด็ดเด็ดคือ
แล้วเพิ่น
งวดที่แล้วล่ะค่ะ
ตรงมันก็สิต้องไปตรงล่ะมันหลายเจ้าหลายสำนักมันก็ต้องไปตรงกันอยู่ดีล่ะ แต่ว่ามันจักสิตัวใด
ค่ะ
เด่นออกบ่ออกเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
อืม มันก็บ่น่าจะตรงนะเบิ่งอยู่นี่ก็มันก็ไปตามสูตรของเราเนาะ
ค่ะ มันก็ไปตามสูตร แต่ว่าบางสูตรมันก็ไปตรงกับเลขเด่นเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะ
แน่ แม่น
แต่ว่า
เกิด เกิดลางหามันออก เด่นมาออกหกห้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นดังหกห้าจังซี่มันก็มันสิออกสมมุติว่ามันออกหกห้าของสำนักอื่นก็หกห้ามันก็ต้องตรงกันอยู่ดีนะเพราะว่าเลขมันออกกันว่าซั่น
เนาะ ค่ะ มันเป็นเลขสูตรเนาะ
แม่นเป็นเลขสูตร
มัน มันสูตรลาง ลางอันก็ตรงกัน ลางอันก็บ่ตรงกัน ก็คือสูตรไผสูตรมันล่ะค่ะพี่น้อง
แม่นกสูตรก็ใช้คำนวณจากเลขตัวเดียวกันรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลแหม
ค่ะ ค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิจับตัวใดเป็นตัวใดล่ะเนาะค่ะเนาะ
แม่นมันก็ไปเออ
แต่ว่าของพ่อหนุ่มไทยเลาก็ได้มาสิบสองคู่ก็คือ ตามที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เออก็ตามสถิติที่ผ่านมาก็เดินดี
ค่ะ
นี่
นี่ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คิดติดตองดีๆเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนจะนำไป
เป็นแนวทางอืม
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้ค่ะ ไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ